สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอครูเพลงแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เรื่องวิธีการแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูกนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
การลองผิดลองถูกนะคะ เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกเพื่อการทดลองทำโดยไม่รู้ผลของพฤติกรรมนั้นว่าจะถูกต้องหรือไม่ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาโดยการทดลองทำซ้ำหลาย ๆ ครั้งค่ะ จนเกิดการเรียนรู้และพบวิธีการแก้ปัญหานะคะ ตัวอย่างการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกนะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นวัตถุ2ชิ้น และช่อง2ช่องที่มีลักษณะต่างกันนะคะ โดยเด็กชายคิดว่าวัตถุชิ้นนี้น่าจะใส่ในช่องสี่เหลี่ยมได้ เอ๊ และนักเรียนคิดว่าเด็กชายจะนำวัตถุรูปทรงกลมใส่ในช่องสี่เหลี่ยมได้ไหมคะ เด็กชายทดลองนำวัตถุรูปทรงกลมใส่ในช่องสี่เหลี่ยม ปรากฏว่าใส่ลงไปได้นะคะเด็กๆ จากนั้นลองวัตถุรูปสี่เหลี่ยมใส่ลงในช่องวงกลม เอ๊ แต่ทำไมมันใส่ไม่พอดีนะ เด็กชายจึงลองเปลี่ยนเอาวัตถุรูปทรงกลมไปใส่ในช่องวงกลม ปรากฏว่าใส่ได้พอดีค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ได้เอาวัตถุทรงสี่เหลี่ยมใส่ในช่องสี่เหลี่ยม และแล้วก็สามารถใส่ได้ครบทุกชิ้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเด็กชายต้องทดลองหลายครั้งกว่าจะสามารถใส่วัตถุให้ลงไปพอดีช่องได้ เช่นเดียวกับที่เรานำวัตถุใส่ลงไปในกล่องบางครั้ง เราก็ต้องทดลองหลายครั้งกว่าจะใส่ได้ วิธีการนี้คือการลองผิดลองถูกนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาค้นหาเส้นทางให้เจ้าแมวเดินทางกลับบ้านกันค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าเจ้าแมวจะต้องเก็บเนื้อปลาจำนวน6ชิ้น โดยที่เจ้าแมวจะต้องไม่โดนตัวสุนัข เพราะจะถูกสุนัขกัดได้ เรามาค้นหาเส้นทางที่1กันนะคะ เอ๊ ทำไมเจ้าแมวเดินทางไม่ถึงบ้านกันนะ ใช่แล้วค่ะ เจ้าแมวอาจจะถูกสุนัขทำร้ายนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราลองมาหาเส้นทางอื่นกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าครั้งนี้ เจ้าแมวเดินทางกลับบ้านได้แล้วนะคะ เราลองมาตรวจสอบเงื่อนไขกันค่ะ แมวจะเก็บเนื้อปลา 6 ชิ้น และจะต้องไม่โดนตัวสุนัขค่ะ ดังนั้นเจ้าแมวจึงเดินทางกลับบ้านได้นั่นเองค่ะ เอ แล้วเจ้าแมวสามารถเดินทางเส้นทางอื่นได้อีกหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ เจ้าแมวสามารถเดินทางเส้นทางอื่นได้อีกหนึ่งเส้นทาง ดังนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ คลิปวิดีโอของเราได้จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้ครูแพรมีเกมเขาวงกตมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพที่อยู่หน้าจอนี้นะคะ ลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ เล่มหนาแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ พากระต่ายลากเส้นพากระต่ายไปหาแครอทนะคะทำเสร็จให้ทำลงในสมุดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ